จันเจ้าลองบ้างนะคะ ให้จันเจ้าลองให้พอ เพราะว่า จันเจ้าอยู่กับความอึดอัด ความแบบ ไปกลับคืนไม่ได้คายไม่คืนไม่เข้าคายไม่ออก เนี่ยเนาะอ่ะจันเจ้ามามามาใกล้ๆคือจันเจ้าเนี่ย คือไม่ได้ดราม่าอะไรเลยนะ ปัญหาของจันเจ้าตอนนี้คือ ไม่รู้จะพูดกับพี่เลี้ยงยังไง พี่เลี้ยงไม่เกลียด แล้วก็ไม่รู้จะบอกพ่อยังไง ไม่รู้จะอธิบายให้พ่อให้พ่อฟังยังไงว่า มัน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 ต้องมันต้องจ่ายมันต้องใช้ แต่พี่เข้าใจจันเจ้านะ เรารักในการเป็นนางงาม เรารักที่จะแบบเป็นนางงามอ่ะ เราก็ทำเต็มที่ แต่ ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ คือพ่อวันนี้พ่อก็พูดออกมาว่า มันคือความฝันของจันเจ้าในการเป็นนางงาม พ่อก็ไม่เสียดายกับเงินที่เสียไป ส่วนพี่เลี้ยง คือพี่เข้าใจเลยนะ ทั้งทางพี่แทนน้องส้มๆอ่ะเขาทำเพื่อจันเจ้ามาเยอะ พอวันเนี้ยพอพ่อมาพูด เหมือนประมาณว่าทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะจังหรืออะไรก็ตามอ่ะ เขาก็เลิกย่อมรู้สึกคือในระหว่างทางอ่ะ รายละเอียด detail อ่ะมันไม่มีใครรู้ไงมันมีแต่จันเจ้าที่รู้ ตอนเนี้ยพี่มองว่าจันเจ้ากำลังแบกโลก หนูเข้าใจใช่ไหมลูก หนูกำลังแบกโลกสองใบอ่ะ โลกใบแรกคือ หนูต้องทำให้พี่เลี้ยงประทับใจ โลกใบที่สองคือต้องทำให้ครอบครัวเข้าใจ มันทำไม่ได้ไง ถ้าหนูไม่เล่าอะไรทั้งหมดให้คนให้ให้ทั้งสองฝ่ายฟังอ่ะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก หนูต้องไม่ทำให้เรื่องนี้เป็นดราม่า หนูต้องเคลียร์ให้จบ นะลูกนะ เล่าไปเลยบอกพี่เลี้ยงไปเลยว่า หนูรักพี่เลี้ยง หนูรักพี่ส้มๆ หนูรักพี่แทน แต่หนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าพอพ่อบอกมาแบบนี้
ใช่
พี่พี่เข้าใจหนูเลยนะพอพี่เห็นในวันที่ส้มๆช่วยหนูขายของ พี่เห็นในวันที่พี่แทนถ่ายรูปให้หนู พี่รู้ว่าเขารักหนู พอ แล้วมันถึงเวลามันกลายเป็นว่าต้องเลือกว่า จะเลือกพ่อหรือเลือกพี่เลี้ยง ซึ่งแน่นอนไม่มีใครเลือกไม่เลือกพ่อตัวเองหรอก ยังไงเราก็ต้องเลือกพ่อเราอยู่แล้ว แต่ถึงเวลาหนูต้องมีวิธีอธิบายให้พี่เลี้ยงเข้าใจด้วยว่า เราก็แบบมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ เข้าใจใช่ไหมลูก พี่เข้าใจจันเจ้าเพราะพี่อยู่กับจันเจ้า พี่มานั่ง train จันเจ้า พี่พูดเลยพี่ช่วยจันเจ้าน้อยที่สุด แต่จันเจ้าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในแคมเปญทุกแคมเปญที่สุด เป็นคนที่ประกวดอะไรก็ตั้งแต่รอบประกวดแล้วจันเจ้าเข้มแข็งที่สุด แต่รอบเนี้ย แม่อยากให้จันเจ้าคุยกับพี่เลี้ยงและพ่อให้เข้าใจ ตอนเนี้ยคนในด้อมเขาเริ่มงงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆ ทำไมพี่เลี้ยงถอนตัวน้องเนรคุณหรอ หรือว่าคนกำลังงงอยู่ว่าที่บ้านไม่สนับสนุนหรอ ต้องยอมรับนะว่าที่ผ่านมาตลอดการประกวดจันเจ้าก็ จ่ายไปค่อนข้างเยอะ จ่ายไปเท่าไหร่ได้ละลูก
หลายแสนมากแล้วค่ะ
หลายแสนใช่ไหม คือพอเราจ่ายไปเยอะๆเนี่ย ที่พี่ขนาดบ้านจันเจ้ามีเงินนะ ยังเหนื่อยอ่ะ หนูเข้าใจใช่ไหม ต่อไปเนี้ยจันเจ้าต้องแก้ไขปัญหาดังต่อไปนี้นะ ข้อหนึ่งขอสปอนเซอร์ ชุดเชิ้ตหาสปอนเซอร์ให้ได้ เนี่ยถามพี่ก็บอกแล้วแพรวาเขามี connection ศิวาลัยเนี่ยเขาก็มี connection อยู่ หรือใบมิ้นเนี่ยเขาก็มีพี่อาร์ม ลองขอลองช่วยขอช่วยเขาดูว่าใครช่วยเราได้บ้าง เพราะเราอยู่กับเป็นทีม แล้วก็ โซนในด้อมอ่ะ พี่อยากให้จันเจ้าอ่ะ ไปคุยให้คนในด้อมเข้าใจ จันเจ้าเป็นคนที่ไม่กล้าพูด ในบางอย่างที่มันควรจะพูดอ่ะจันเจ้าต้องพูดนะลูก อย่างเรื่องเรื่องพี่เลี้ยงกับเรื่องครอบครัวเนี่ย พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่เคลียร์กันได้ เพราะว่าทุกคนรักจันเจ้าหมด แต่ถึงวันเนี้ยที่มันมีปัญหาเพราะว่า มันกลายเป็นว่าต้องเลือก หนูเข้าใจใช่ไหมลูก มันอยู่ในทางแยกที่ว่าหนูต้องเลือกว่า หนูจะเชื่อพี่เลี้ยงหรือจะเชื่อพ่อ คือทางฝั่งพี่อ่ะ ทางฝั่งพีดีอ่ะ เราอยู่ตรงกลาง คือเรา support เราทำ support ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเกินเลยเกินไปอ่ะ เราก็ไม่รู้จะเข้าไปยุ่งได้มากขนาดไหนเข้าใจปะ ดังนั้นพี่อยากให้จันเจ้าวันเนี้ย พอละไม่ต้องร้องละ คือหยุดร้องแล้วก็ใช้สติแก้ปัญหานะลูกนะ เพราะยังไงยังไงอ่ะพี่ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จอ่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วแหละ แต่พี่ก็ไม่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจันเจ้าจะมาเจอปัญหานี้
หนูก็ไม่คิดเหมือนกัน
คือมันเป็นปัญหาที่อัน uncontrol อ่ะ แล้วก็ไม่คาดคิดเลยว่าแบบ